เออหนึ่งพันห้าร้อยเมตรหลักกิโลครึ่ง
หนึ่งจุดสามนะคะคือ
กิโลครึ่งเนาะ
เออไม่ไม่ถึงสองบ่
เออ ไม่ถึง
ไม่ถึงสอง
น้ำหยดลงหินนะคะลงมาเนี่ยนะคะ
เคยวัด
ห้าท่านก็จะเห็นนะคะต้นไม้
เคยเคยวัด
สวัสดีค่ะ
นะคะ
จากต่อน้ำ
แม่นาง
นะคะก็
ขออนุโมทนาบุญค่ะแป้งแป้งราก
ประมาณนี้แหละประมาณนะโดยประมาณนะโดยประมาณ
เออโดยประมาณครับ
เออโดยประมาณ
ค่ะ
อ่า
ด้าน
ทำบุญด้วยกันนะคะวันนี้
โดยประมาณเนาะ
ก็จะเป็นพระนะคะก็นั่งจำศีล
อันนี้ตา
เสร็จเสร็จแล้วนะ
ภาวนา
พระพระพระนี้ตั้งแต่
อืม
พระ
กี่ร้อยปีแล้ว
พระสององค์นี่นะตั้งแต่สมัยตั้งแต่ก่อนหลวงปู่ลิ้น
ที่เรา
โอ
หลวงปู่ลิ้นยังไม่มาอยู่พระสององค์กับ
้ โอ
พระสอ้งองค์ข้างหลังใช่ไหมพ่อ
แค่ เออแค่แค่หรือตัวหรือพญานาคหรือ
แค่เนาะ
โอ้
อะไรที่ที่เป็นเขี้ยวใหญ่ที่หัวสิงหัวอะไรนะที่ปั้น
ครับแค่แค่เขาเรียก
ปั้นนี่ไม่ใช่เอาปูนปั้นนะเอาดิน
อ๋อเอา
ดิน
เอาดินโพนตรงนั้นนะเอาดินโพนมาปั้นหลวงปู่ลิ้น
ดินปั้นนะครับ
อ๋อ
เออเขาว่าให้ฟัง
เงิน
นู่นนะครับที่ว่าแค่แค่หรือว่าอะไร
เออมาปั้น
ที่ที่ชาวบ้านกกอกเรียกว่าแค่เนาะแค่เป็นจระเข้นะครับ
ก็เป็นบรรยากาศ
เออจระเข้
อืม
เออจระเข้
ต้องเขียนให้นะคะคือบริเวณห้องนี้นะคะ
เดี๋ยวลุงวางจะให้ เอฟ ซี ดูครับ
ไม่มีสักตัวเลยนะคะ
โอ้
นี่นะคะ
มันเป็น เป็น
นี่นะครับที่เอ่อรูปปั้นนะครับที่รูปปั้นสายดินนะครับ
ถือว่าสร้างฝีมือ
สร้างฝีมือของของหรือยังไงเนาะ
เออ
ใช่
ตาเนาะเราก็ยังไม่รู้เลยเนาะ
อันนี้ก็เป็น
อืม
เพราะว่าเกิดก่อนไอ้
จระเข้เด้อครับ
ปั้นอันนี้นะคะ
เกิดก่อนหลวง
เกิดก่อน
รูปปั้น
ปู่ลิ้น
หลวงปู่ลิ่นมาอยู่อีกนะคะ
ตั้งแต่ก่อนนะคะตั้งแต่
ครับนี่ก็รูปปั้นตั้งแต่โน้นนะครับ
แต่สมัยไหนเราก็
ตั้งแต่ ตั้งแต่หลวงปู่หลินยังไม่มาเลยนะครับ
นี่เป็นไหโบราณไม่รู้ว่าใครเอามาถวายถ้าเอามาไว้มาไว้ตรงนี้เป็นไหไหโบราณ
อืม
อืมเป็นพระ
ขออนุญาตนะจ๊ะหลวงปู่
ครับอันนี้สงสัยจะ ไม่รู้กี่
นี่นะคะจะเป็น
ร้อยปีแล้วเนาะ
ก็ไม่นาน
นี่นะคะเป็
อืม
เท่าไหร่นะคะประมาณไม่ถึงชั่วโมงนะย่าเนาะ
นรูปแกะสลักเนาะ
เพราะว่า
นี่นะคะ
เดินขึ้นมาเนี่ย
ก็จะเป็นอ่า
ไม่ถึง
รูปแกะสลักนะคะรูปปั้นเนาะของจระเข้นะเนี่ยนะคะ
ไม่ถึงชั่วโมง ไม่มีค่ะคุณนางบุรีไม่ถึงไม่มีแม่ชีนะคะ
ถ้าให้ตาเดินคนเดียวยี่สิบนาทีก็ถึงแล้ว
อ่า
ถ้าหาลงอีกประมาณสิบนาที
ก็เป็นรูปแกะสลัก
เร็วมากเร็วมาก
อืม
รูป
นี่นะคะลูก
ปู่ย่าตายาย
ลูกแพร
ทางแดงเออแดง
ลูกแพร แม่บอกแม่ชีหมอ
ลูกแกะสองตัวจ้ะ และอันนี้เนี่ยลูกเหมือนกันนะ
ที่ดีนะ
พี่หลี
มาแน่มึงเด้อ
ตาเนี่ยแต่ว่า
ไม่รู้ว่าลูกอะไรนะคะเพราะว่า
อืม
ขาลงนี่จะ
อืม
ไอ้ตาชาญบอกว่า
ลำบากลูกขลาด
เกิดขึ้นก่อนหลวงปู่ลิ้นมาอยู่นะคะ
แล้ว แล้วแต่แล้วแต่
ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ
คนนะครับแล้วแต่บุคคลไหนเดินเร็วนะครับอืม
ลูกคนนั้นไม่มีนะคะ
เออ
เดี๋ยวเด้อขออนุญาต
ถ้าคนไหนเดินเร็วก็จะถึงเร็วอยู่
เป็นยังอ่ะถ่ายเลย ถ่ายให้ดูเลย
ก็เป็น อ๋อน่าจะเป็นจระเข้นะคะ
ใจขึ้นได้ก็
ล้อมเลยนะคะนี่นะคะ
ไหว ค่ะ
ถ้าหน้าแล้งมันจะเย็นมันเย็นเหมือนเหมือน
ครับอันนี้ก็ถ้ำพระนะครับอันนี้ก็ถ้ำพระ
ไม่ได้มา
สิงเลยนะ
เดี๋ยวดูรอบๆก่อนนะครับ
เหมือนเหมือนเราติดแอร์
รูปปั้นนี้นะคะเกิดก่อนหลวงปู่ลิ้นนะคะ
เออเพราะหน้าแล้งนะครับ เพราะว่า ข้างหน้าข้างหน้าหน้าถ้ำเนี่ยมันมันจะมีน้ำหยดตลอดแล้วก็
ถ้าใส่ก็ว่า ถ้าใส่ก็ว่าเหมือน
แล้วก็
น้ำจะไหลตลอด
จะเหมือนนะแต่ว่า
ถังน้ำแล้วก็จะเอาลงไว้ให้ไปไว้ที่หลัง
เพราะวางแขนกับวางแขนเป็นคนเดียว
ก็จะเป็นหินสลักสองแขนนะคะ
พระที่อยู่ข้างล่าง
ข่อยก็ว่าคือ
แต่รู้ว่า
ครับ
มัน
มี
อันนี้ก็ดูรอบๆเอ่อถ้ำ
เพราะว่ามันยาว
แล้วก็ไปต่อหาไป
เอออันนั้นยาว
ถ้ำพระนะครับอันนี้ก็ถ้ำพระ
บ่มีตีน
ป่า
ถ้าเอ่อ
เป็นไม้โต๊ะไม้ไร่
ถ้า พระอาจารย์
มี มีที่แต่ว่าไม่มี
องค์ไหนนะครับ ที่มาจำพรรษาอยู่ตรงนี้ก็จะสะดวก
ถ้าเป็นถ้าเป็นแค่ ถ้าเป็นแขกกับที่นี่
มากๆเลยนะครับ
มีตีนก็เนาะ
สะดวกยังไงนะครับ
เออ
อันนี้ก็น้ำก็ไม่ขาดนะครับ
ทำมี
น้ำก็ไม่ขาด น้ำก็จะไหลอยู่แบบนี้ตลอดนะครับอืม
เป็นไม้นะ มันไม่มีได้
อืม
ว่า
แล้วก็สงบ
ที่มัน
ร่มเย็นดีนะครับ
ก็เลยสังเกตนะ
แถวนี้นะครับ
นี่นี่นี่
รูลงไปเนาะ
แต่นี้
แต่แต่ตาชาญบอกว่า
แต่แต่ก็ต้องเอ่อ
แขก
มันจะมี
ต้องเอ่ออะไรนะเขา
มันจะมีถ้ำลงไปเยอะ
ถ้าเป็น
เขาเรียกว่าต้อง
ตาชาญสันนิษฐานคือเที่ยวนะ
ต้องมีจิตใจที่สงบนะครับบริสุทธิ์นะ
ไป ไป
ไม่เท่าไหร่
ครับต้องมาอยู่แถวนี้นะครับ
เลยเลยถ้ำนี้ไปตรงนี้
เอ่อ
น่าจะใช่นะถามว่า
มันมันมัน
อันนี้ก็เป็น
เป็นแขกแต่ไม่มีมันจะได้หน่อย
เป็นคำที่
มันจะลงไป แล้วก็คนเราจะลงไป
ผู้เฒ่าเขาเล่ากันนะครับ อันนี้ก็ลุงหว่างก็จะเอามา
ดูแล้ววันนี้บรรยากาศดีนะ
เล่า คร่าวๆดูนะครับ
มาได้แต่ปี
ต้องมีจิตใจที่บริสุทธิ์นะครับอันนี้ต้องมา
มากี่ปีกี่ปีไม่ไม่ตายไม่เคยสังเกตเลยนะนะคนน่ารัก
ต้องมาจำพรรษาอยู่ตรงนี้ได้นะครับ
นั่ง
พญานาคนอนหมอบ
เขาบอกว่า สองห้าสองห้าคือพักไปนั่ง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 สมาธิอืม
ตรงนั้นเลยเพราะว่าตาชาญบอกว่า
แล้วก็ถามเราก็ถามพระว่า
ตาชาญบอกว่า
เอ้าทำไมมีห้าเขาบอกว่า
ปั้นนี้นะรูปปั้นนี้นะเกิดก่อน
อาตมาลงไปนั่งสมาธิ
มีก่อนที่อาจารย์ลิ้นจะมาอยู่นะคะ
แล้วก็ไปเห็นพระบาทเงมาอยู่
ไม่เคยสังเกตสักที
เออเพราะว่าเป็นเมืองมาอยู่
น้าต่ายไม่เคยสังเกตสักที
เป็นเมืองมหาคน เป็นภูมิอะไร พระ พระอาจารย์ท่านเล่าให้ฟัง
ครับตอนนั้นก็มี
ลงไปนั่ง
ผู้ใจบุญนะครับ เอาแก้วพระแก้วมรกตนี้มา
เลยอะไร
มาดูนี่
ถวายให้อาจารย์
ลงไปประมาณประมาณสองเมตร
มาดูนี่จะฆ่าเขาแล้วเขาไม่เห็นพระแก้ว
ประมาณสองเมตรสองเมตร
ก็ได้ยินได้ยิน
ได้
ได้ยินเขาพูดมานะคะมันมีรูลงไปแล้วก็
อันนี้มันรู้สึก
ใช่
เราก็ไม่ได้ไม่เห็น
แต่ตาตาก็ไม่ได้ลงไป
ใช่ไหมคะได้ค่ะถ้าถ้าเราถ้าเราเดินจากถ้ำพระนี่ตรงลงไปเนี่ยจะตรงกับนาตาใช่ไหม
เท่าไหร่แล้วตาก็ไปคนเดียวตาก็เลยกลัว ใช่ใช่ไปตรงนาตาพอดีเลย
ตรงกับนาตา
เออก็ไม่ไกลนะแต่แต่แต่มันมันละกัน
อันนั้น หัวสี
มันละกันแต่ก็ไม่ไกล
แต่มันชันเนาะเพราะว่ามันก็จะเริ่มหลุดหลุดมาเรื่อยๆเที่ยวด้วย
ประมาณ ประมาณพัน ประมาณหลักกิโลหนึ่งหลักกิโลนะถึงนาตาประมาณนี้แหละ
ครับที่พระ
แก้ว
องค์องค์ใหญ่ๆที่อยู่ข้าง
ถ้าตาไป
ภาพลูกแก้วอ๋อ
บนสุดนั้นนะครับ ก็
สวยงามมาก
หลายร้อยปีอยู่นะครับ
พอแก้ว
หลายร้อยปีอยู่นะครับ
ก็
หาแต่ก้อนเก้งเถอะได้นี่แก้วมันเล่
โอ้สงสัยจะ
ตานะครับ
สมัยแต่เก้าแก้วเล่
อืม
รอบน่าจะรอบน่าจะเป็นนี่นี่นี่ตรงนี้น่าจะเป็นหางนะ นี่ ตรงนี้น่าจะเป็นหางเพราะว่าน่าจะมีสองตัว
หางท่าน
ครับหินที่เป็นร่องขาวๆเนี่ยครับ
มีสองมีสองเพราะว่ามันมีอ่าค่าท่านก็สอง
แต่ก่อน แต่ ก่อนนะครับที่เขาเล่ากันมานะครับ
ย่าอยู่เล่าว่า
อันนี้ก็ลุงหว่างยังไม่เห็นนะครับ
ไม่ใช่
มาผีนะ
เขาเขาบอกว่า
ย่าไม่ใช่สองตัวนะ
ได้มาผู้เดียวมาแล้วเห็นพร้อมกันนะ
เป็นแก้วนะครับเป็นแสงมานะครับ
สี่น่าจะเป็นสามนะสาม
ยามวันพระนะครับ
คนเฒ่าจะมีนะ
สี่ตัวย่าสี่ตัว
ยามสิบสี่สิบห้าค่ำเนี่ยเขาจะเป็นแสงมาก็
แล้วก็มี มีอะไรนะราชสีห์หรืออะไรนะ
จะเข้ามาตรงถ้ำพระนะครับนี่จะเป็นร่องไปแบบนี้ครับ
สิงห์ สิงห์หรือย่าสิงห์
เขาเขาเรียกว่า
แต่ว่าแต่ว่าจะมีแค่ตัวเดียวนะยายที่คาบแก้ว
ยังไง เขาเรียกว่าพระแก้วเนาะพระแก้วที่มา
ภาพแก้ว
เล่นอยู่ตามหินเนี่ยครับ
มันยาว ใช่ใช่น่าจะใช่มันยาว
บาง
เรียกกระดาษ
บางท่านก็บอกว่า
เขียนไว้
ใช่แหละตาชาญบอกว่า
พระเหล็กไหลเนาะ
คือแขที่แขแต่ว่าข่อยว่าบ่แม่นแขแล้วหางยาวปานนี้
แต่ก่อนโน่นนะครับแต่เดี๋ยวนี้ มันจะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับปัจจุบันนี้นะครับ
ตาชาญแล้วว่าแขไอแขอยู่บดปีตั้งแต่น้อยจนใหญ่
นี่ครับที่เป็นร่องขาวๆแต่ก่อนร่องขาวนะครับ
นี่แค่พญานาคบ่ แต่ว่า
ใช่ใช่นี่ตรงนี้เหรอ
ตา ตา ตาดูใหม่อะมันไม่ใช่แค่
มันยาวบ่
พญานาคมันยาว
มันยาวนะพ่อ
เป็นพญานาค
มีหงอนนำได้
เมื่อก่อนพญานาคก็จะต้อง
มีมีหงอนนำ
มีหอนนำบ่
มีหงอน
โอ
มีหงอนนำนี่เด็
้ เขาบอกว่าไม่ใช่จระเข้หรือไม่ใช่เข้นะครับ
ตาชาญ
ถ้าดูดีๆแล้วจะ มีมีหงอนด้วยนะครับ
หางจระเข้แต่ว่าหางยาวค่ะ แล้วแต่ใครจะ
เดี๋ยวไปดูไปดูไปดูใหม่นะครับ
ช่างสมัยก่อนคงเป็นช่างบ้านๆค่ะ เลยทำได้แค่นี้พญานาคค่ะ ไม่เคยมีหรอกจระเข้อยู่กับพระ
อ่
โอ้
ไม่เคยเห็นในตำนานอ๋อแมนแมนแมน
าจะมี ก็จะเป็นก็จะเป็นอันนี้แหละเพราะว่าช่างแต่โบราณ
ใช่ใช่
แต่ปู่ย่าตายายเราก็ไม่รู้ว่า
พญานาค
โอ้มี
อ่าพศอะไร
เพราะว่าพญานาคจะอยู่กับ
มีหูด้วยครับ
เพราะว่าเขาไม่ได้อ่าเขาไม่ได้สลัก
พระ
มีหงอนด้วยนะครับ
ไว้ว่าพศอะไร เราก็เลยไม่รู้ว่าสร้างเมื่อไหร่
มีหงอนด้วยพญานาคชัวร์
ปีอะไร
ใช่ค่ะ ขนาดตาชาญยัง
ลูกหลาน
ยังว่าแขเด้ตาชาญบ่สังเกตหางมันนี่ หางหางสีอยู่วางนี่
หางเงา
หางยาว
ลงทุนไปแล้ว
เขาเรียกว่า
ลงทุนไปแล้วเราจะเลือกจากตรงนี้
ทำอะไรคะ
เขาเลือกได้เลย
ไม่รู้ค่ะ
แต่ รอบไปเลยเด้รอบรอบ
รูปร่างหน้าตาคล้ายสิง
แต่ว่า
รอบรอบองค์พระไปเลยเด้
ใช่ค่ะ อันนี้คือสิงนะคะ
ฮะ มีจะแนะนำมาเอาเพราะว่าเป็นแค่
สิงเห็นไหมคะมีเขี้ยวด้วย
ตัวนี้นะไม่ซ้ำตัวห้าพันค่ะ
มีเขี้ยวด้วย
ไลท์นี่แป๊บนึงในแรกๆเนี่ยน่ะสิบห้านาทีนี่เนาะก็เลยดับเลยตัวนี้ไลท์สิบห้านาทีไม่ได้เลยตัวนี้แต่ตัวนี้นะห้าพันนั้นไลท์จนสามชั่วโมงก็ไม่
พญานาคคาบแก้วจระเข้ไม่มีลิ้น อ๋อแมนแมนแมน จระเข้ไม่มีลิ้นแมนแมน ขอบคุณค่ะ
โอ้
ยาวนะคะ
เป็นเบอร์
น่าจะพญานาค
เป็นเย็นๆไม่ได้เห็นแดดก็เลย
ยาวนั่นแล้วหางมันสินะ
อืมแต่ตัวนี้นะไม่ได้เลยเพราะมัน
หาง
แต่ปั้นปั้นด้วยดินนะ
สาย อ่าตาตาเจ้าเข้าไปเลยเจ้าเข้าไป
ของก็เลยเห็นแล้วนะ
ครับอันนี้ก็ปั้นด้วยดินเนอะ
เจ้าเข้าไปเลยเพราะว่าดูดูดูแล้วก็มันมันไม่ใช่
นี่เพราะว่า มีพญานาค
เอา เพราะว่าตาเป็นผู้ชายแต่ว่าเป็นผู้หญิงยาก็รู้มันค่อยให้ลูกขึ้น
แล้วก็มีพระสององค์นี้แล้วก็มีสิงห์นะคะ เขาจะปั้นก่อนที่พระอาจารย์ลิ้นมาอยู่นะคะ
นี่ ที่ดีมันละ
จะปั้นก่อนพระอาจารย์ลิ้นมาอยู่
เออลงทุน
เดี๋ยวนะแต่ขึ้นไปสังเกตแล้วอ่ะ
ตรงนี้คืออะไร ตา
เป็นปั้นด้วยดิน
นี่นะว่าเดือนแรกเดือนแรกได้เดือนแค่สองพันเก้าเดือนแรกน่ะ
อันนี้คือ แต่ว่าอันนี้คือปั้นด้วยดินที่อยู่ตรงนี้นะคะ
อืมแล้วก็มากระทำมาเดือนที่สองมาแล้วก็แล้ว
นี่น่าจะอยู่ตรงตรงนี้
ยังมาได้คืนอันตาเป็นโทรศัพท์
ดินที่อยู่ตรงนี้นะคะเอามาปั้น
ครับอยู่แถวนี้ก็มี
ช่าง
หิน
พระ
สมัย
หินนี่ก็เอาเอามาจากหินหินนี่จะเป็นเป็นเป็นหลุมเป็นชั้นนะ
ตั้งแต่โบราณนะครับที่ไปใช้ปั้นกันนะครับ
เอานะผม
หิน มันสวยงามนะหินสองโหนนะ อืม
แล้วก็มีพระเรียงรายอยู่นะครับแถวนี้ก็มัน
หน้าฝน หน้าฝน หน้าฝน
จะเอา
ห่าง
ยัง
หิน
จากบ้านกกอกประมาณ
ไงเนาะเพราะ
หน้าฝนเมื่อยแห้ง
เพราะ ตาชาญก็ยังไม่รู้ว่า
อยากนอนแล้วอยากนอน
ใครเป็นผู้ปั้นเนาะ
จะเอาหินตัวนั้นมาวางมาวาง
ย่าย่าไปถามเอาอยู่สวนมันก็อยู่บ้านอยู่บ้านแล้ว
เพราะว่า มันมีตั้งแต่โน่นก่อนที่พระอาจารย์ลิ้นจะมา
แต่ไปอยู่สวน ไปกินข้าวสวนหรือจะเข้าไปกินข้าวที่บ้าน
จำพรรษานะครับ ครับแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านครับเลยก็
อันนี้คือไม่ใช่อิฐใช่ไหมตา
ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
อันนี้คือไม่ใช่อิฐ
อยู่ดีมีสุขกันทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ
เป็นหินจากตรงนี้ใช่ไหม
อยู่ทางโน้น
เข้ามาชม
กินข้าวบ่ายสาม
วาง
คลิปลุงวางได้นะครับขอบคุณมากครับ
แล้วแรง แล้วแรง